สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับเราอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวอะไรเพราะว่าเราจะมา แชร์สูตรหน้าใสกันนั่นเองนะคะทุกคนวันนี้ก็เลยแบบมาหน้าสดแบบนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะอยู่บ้านเนาะช่วงนี้มันเป็นโควิดใช่ไหมเราเวลาทำงานแบบ work from home อะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะมาร์กหน้าไปแล้วก็ทำงานไปได้ด้วยนะคะแล้วก็อยากจะมาแชร์สูตรกันเนาะซึ่งสูตรที่เอามาในวันนี้นะคะมันเป็นสูตรที่มาจากเพจหนึ่งนั่นก็คือเพจที่ชื่ออะไรวะเดี๋ยวก่อน <laughs> ลืม เพจที่ชื่อว่าชีวิตติดโปรนั่นเองนะคะเขาก็รวมสูตรพวกสูตรมาร์กหน้าแบบนี้ไว้นะคะจริงๆแล้วสูตรเนี้ยมันสามารถที่จะมาร์กผิวกายก็ได้หรือมาร์กหน้าก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะซึ่งวันนี้นะคะแพรก็จะมาทำสูตรที่1ก่อนจริงๆเขามีทั้งหมด5สูตรนะเดี๋ยวจะทำคลิปละสูตรละกันมันจะได้เป็นหลายๆคลิปหน่อยแล้วก็แต่ละคลิปก็จะได้ไม่ยาวนะเดี๋ยวจะมาเริ่มกันที่สูตรที่1เลยนะคะก็เป็นสูตรนี้ เห็นไหม น่าจะเห็นแหละเดี๋ยวเรามาเริ่มทำสูตรมาส์กผิวหน้ากันเลยแล้วกันนะคะส่วนผสมสูตรนี้ตัวแรกเลยจะเป็นกากกาแฟซึ่งกากกาแฟเนี่ยถ้าเกิดใครมีร้านที่รู้จักหรือไปขอซื้อเขาพวกร้านกาแฟ ที่เป็นกาแฟสดอะไรเงี้ยเขาก็จะขายพวกกากกาแฟอย่างนั้นก็ดีหรือถ้าเกิดไม่มีจริงๆเลยก็ซื้อแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นกาแฟคั่วละเอียดเนาะซึ่งแบบนี้ก็ใช้แทนกันได้นะคะต่อไปเป็นเบกกิ้งโซดานะคะตัวนี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยเบกกิ้งโซดาเชื่อว่าตัวนี้ทุกคนสามารถหาซื้อได้ซึ่งแพรก็ ไปซื้อที่เซเว่นมั้งแพรจำไม่ได้ น่าจะเซเว่นหรือไม่ก็โลตัสนะคะตัวที่3แพรจะใช้เป็นโยเกิร์ตตัวนี้เลยนะคะตัวนี้สามารถหาซื้อได้เซเว่นเหมือนกันผสมที่4ก็คือน้ำเปล่านะคะอันนี้แพรจะขอใช้เป็นน้ำเกลือตัวนี้แล้วกันนะคะถ้าเกิดใครไม่มีน้ำเกลือตัวนี้ก็สามารถใช้น้ำเปล่าที่มาจากก๊อกก็ได้เดี๋ยวอย่างแรกเลยเนี่ยแพรจะขอใส่น้ำเกลือเข้าไปก่อนเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่อยากให้ช้อนมันเลอะเนาะก็จะใส่เป็นน้ำเกลือประมาณสัก1ช้อนชา ใช้ช้อนแบบนี้แพรก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกช้อนอะไรแต่มันน่าจะเป็นช้อนชามั้งนะแล้วก็จะตามด้วยกาแฟนะคะ1ช้อนชาซึ่งอัตราการผสมเนี่ยก็จะเท่ากันเลยนะคะเบกกิ้งโซดานะคะ1ช้อนชา แล้วส่วนผสมสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะใส่ไปเลยประมาณ1ช้อนชานะคะทุกคนต่อไปก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะส่วนผสมที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะจริงๆแล้วว่าสูตรแอบหอมอยู่เหมือนกันนะทุกคนมันหอมกาแฟคั่วละเอียดอะ มันหอมจริงๆสูตรนี้เท่าที่แพรลองดูมาเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวมีความชุ่มชื่นมีความนุ่มมากขึ้นนะคะกล้องมัน ซูมไปโอเค แล้วก็ มันเหลวอ่ะจริงๆไม่ต้องผสมน้ำก็ได้นะเอาแค่โยเกิร์ตเบกกิ้งโซดาแล้วก็กาแฟ3อย่างนี้พอแล้ว เพราะว่ามันดูดิมันแบบมันเหลวอย่างเงี้ยพอเวลามันลงบนหน้าเราอ่ะมันก็จะหยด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  <laughs> ลืมบอกก่อนมาร์กนะไปล้างหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะใครมีครีมมีเซรั่มอะไรลงอยู่บนหน้านะคะล้างให้หมดเลยตอนนี้พาล้างมาเรียบร้อยแล้วเนาะเริ่มเลย เนี่ยมันหยดอะ เอาเป็นว่า ไม่ต้องผสมน้ำดีสุด ให้มันมีความแบบ หนืดๆไม่อย่างนั้นมันเหลวไปอะ แล้วกลัวมันจะหยดเลอะเทอะไปหมดนะ เมื่อก่อนตอนที่แพรเป็นสิวหนักๆอะแพรก็ใช้วิธีพวกนี้ในการกำจัดสิวนะเพราะว่า ไปหาหมอแล้วหมอเลี้ยงไข้ก็เลยหาวิธีพวกพอกหน้ามาร์กหน้าอะไรอย่างเงี้ยที่มันใช้ของแบบธรรมชาติมาแก้ปัญหาเฮ้ยมันหายเว้ย ก็เลยรู้สึกว่า แบบเนี้ยก็ดีเหมือนกันโดยที่ไม่ต้องไปแบบเสียตังค์เยอะๆเลยนะคะก็มาร์กหน้าแบบนี้เราก็ทิ้งไว้นะคะจนกว่าเขาจะแห้งประมาณสัก 15-20 นาทีเนี่ยแล้วก็ไปล้างออกแล้วก็มาดูผลกันว่าหน้าของเรามันจะมีความแบบ อิ่มฟูขนาดไหนแล้วก็น่าจะดูไบรท์ขึ้นขนาดไหนนะคะก็ จริงๆแล้วเวลามาร์กหน้าเนี่ยมันจำเป็นจะต้องทำแบบแพ้เนาะแบบมาร์กเข้าไปทางปากรู้สึกว่าตอนนี้เบกกิ้งโซดาเริ่มทำงานแล้วเวลาเราพูดขยับปากทีนึงเบกกิ้งโซดามันแบบ เค็มๆเนาะ <laughs> รอให้แห้งแล้วก็ไปล้างหน้านะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันปิดคลิปอีกรอบนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันฮะ เริ่มแห้งแล้วนะทุกคนเดี๋ยวสงสัยต้องไปล้างแล้วแหละ ตอนนี้หน้าตึงไม่ไหวแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือโบกไปใหม่เพราะว่าเพิ่งมาเห็นว่า มันมีช่องโหว่ก็เลยแบบ เพิ่งเติมไปยังไม่แห้ง แต่ตอนนี้หน้าตึงปากตึงตึงหมดเลย <laughs> ยิ้มไม่ได้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราไปล้างหน้าแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะจ๊ะ ล้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ทาลิปตัวนี้นะจ๊ะเป็นลิปของ KA นะคะตัวนี้เป็นลิปมันนะเป็นลิปมันเปลี่ยนสีอ่ะก็ดีเหมือนกัน พอลงปุ๊บแล้วเห็นปะ เปลี่ยนสีเลยเห็นไหมมันจะเป็นแบบ ชมพูชมพูหน่อยๆโอเค เดี๋ยวขอพูดเรื่อง <laughs> มาร์กหน้าละกันเอาจริงแล้วทุกคนเห็นปะนี่ล้างหน้าแล้วนะเราก็ยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ เนี่ยหน้ามันจะมีความแบบดึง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 เห็นไหมเนี่ย ทุกคนดูดิ ได้ยินไหม เนี่ยมันมีความนุ่มของหน้าอยู่เลยนะทุกคนฟังนะ เนี่ยเห็นว่าหน้ามันนิ่มมากมันก็ดีกว่าเราไม่ได้ดูแลผิวหน้าของเราเลยนะทุกคนแป๊บนึงนะขี้ตา ตอนแรกที่แพรบอกว่ากลิ่นมันอะหอมใช่ป่ะมันหอมแบบหอมกาแฟอะไรเงี้ยเนาะแต่พอเราเอามาลงบนหน้าของเราจริงๆแล้วอะสักพักหนึ่งเลยนะ มันจะมีความกลิ่นที่แบบ เอาอย่างนี้ดีกว่าเปรียบอย่างนี้ดีกว่าใครเคยกินกาแฟแล้วเวลาฉี่อ่ะมันจะได้กลิ่นฉี่อ่ะ กลิ่นแบบนั้นเลยทุกคนมันอยู่บนหน้าของเราตลอดเลยอะเรารู้สึกว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นฉี่ที่มันเป็นกลิ่นกาแฟกาเฟอีนอย่างนั้นอะ นั่นแหละแล้วมันก็แบบค่อนข้างที่จะเวียนหัวหน่อยๆแต่ถามว่าเวียนหัวขนาดนั้นไหม <laughs> ก็ไม่แต่ก็สำหรับบางคนก็อาจจะชอบกลิ่นฉี่ที่มันกลิ่นกาแฟก็ได้เนาะใครจะไปรู้ <laughs> แต่แพรรู้สึกว่า มันมึนหัวหน่อยๆเหมือนกันนะแต่ก็อาจจะไม่ได้มึนหัวมากขนาดนั้นนะเดี๋ยวอีก4สูตรเนี่ยจะทำแยกไว้ให้แต่ละคลิปแต่ละคลิปนะคะก็ มาดูย้อนหลังกันได้นะคะทุกคนก็อย่าลืมนะคะใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนาะแล้วชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้แพรด้วยนะคะแล้วก็จะบอกว่าแต่ละวิวแต่ละไลค์แต่ละแชร์เนี่ยมันเป็นกำลังใจดีๆให้แพรมากๆเลยนะคะทุกคนก็ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นสูตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะโอเคงั้นวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย